จ๋าจ้าบ้านนามาแล้ว มื้อนี้เพียก็พามาบูชาตาแหกเนาะ ก็เป็นการทำความเคารพเพิ่นเนาะ ถือว่าบูชาตาแหก บูชาพระแม่ธรณีผู้เพิ่นดูแลปกปักรักษาผืนข้าวผืนน้ำ บางเทื่อของหมู่นี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ ปกติพี่จ๋ามาก็สิมาเฮ็ดเป็นประจำ อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำ เอาไว้ให้มดได้กิน เฮาก็สิได้บ่อึดน้ำอึดท่าเนาะ มานาก็เอาข้าววางไว้ให้มดให้แมงได้กิน ก็สิได้บ่อึดน้ำอึดข้าวคือกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ มื้อนี้ก็มาจุดธูปไอ้ไข่ไว้นำ ผู้ใดอยากได้โตดี เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกัน มาแล้วพี่น้องโตดี การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดตัดสินใจก่อนการลงทุน อันนี้ขำๆ เนาะ ซื้อเล่นซื้อหัว เห็นบ่ โอเค ไปแล้วครับ